เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าครับอยากให้วันนี้รายการมีสัก4 ชั่วโมงครับระหว่างที่เบรกไปพูดไม่ได้หยุดเลยทำไงดีคุณผู้ชม
ที่อยากอยู่4 ชั่วโมงนี้ไม่อยากอยู่กับฟลุ๊กใช่ไหม
ใช่ ไม่อยากอยู่กับแม็ก
<laughs> พี่ขออยู่ตรงกลางได้ไหม
ช่วงนี้ พี่ฮะสำหรับอาจารย์เสรีก็ให้ทุกอย่างอาจารย์ได้เลยฮะ
ขอนั่งตรงกลาง
เนาะเบรกนี้เป็นเบรกที่เราจะตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านกันเอามาดูเขาบอกว่านี่มาจาก Facebook เขาบอกว่า ทำหนังแบบเกย์ไม่กลัวสังคมกับศาสนา ช้าๆหน่อยเอาใหม่1 2 3กลับมาใหม่ตำหนิเหรอสังคมตำหนิเหรอเมื่อกี้เขามาจาก Facebook ครับว่ายังไงให้พี่กับตอบ
จริงๆไม่กลัวนะครับเพราะว่าคำว่าอยู่ในสังคมไม่ได้อยู่แค่เพศสองเพศ
ครับ อ๋อ
คนที่มีอวัยวะเพศชายเพศหญิงไม่ได้แปล
เขาเรียกหลากหลายทางเพศ
ใช่ก็คือมันไม่ได้มีแปลว่าการที่เรามีอวัยวะเพศชายเพศหญิงไม่ได้แปลว่าเราต้องมีรสนิยมทางเพศแบบนั้นไง
เนาะ
เพราะฉะนั้นเรามีความหลากหลายทางเพศมีรสนิยมทางเพศที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในสังคมก็บอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีแค่คุณ
แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าให้มาทำได้หลายอย่างค่ะ
เออ ค่ะ เป็นคำตอบที่ดีครับต่อไปครับ
ทำได้หลายอย่างหลายที่
จาก SMS ครับบอกอาจารย์ครับคนที่เป็นเกย์เนี่ยทำไมครับคนที่เป็นเกย์สามารถเปลี่ยนมาเป็นชายแท้ได้หรือไม่ครับ
.000001
จริงแต่สามีดิฉันเขากลับไปเป็นแต่งงานนะครับคุณผู้ชม
มันน้อยมาก
เอางี้ละกันบางคนแต่งงานแต่สุดท้ายก็กลับมากินของเก่า
ก็ โอ้ยตายแล้วอยากกลับมากินของเก่าเร็วๆ <laughs> ข้อความต่อไปข้อความต่อไปส่วนตัวเยอะมากทำไมดีอ่ะ
แสดงว่าเคยมีแฟนที่ไปแต่งงาน
ใช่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 เอาข้อความต่อไปคุณ
แล้วกลับมากินของเก่า
ส่งมาสิคนที่เป็นเกย์ต้องอยู่ตัวคนเดียวยังไงต่อแก่ตัวไปแล้วเจ็บป่วยใครจะดูแล
ไม่จริง
เราเคยคุยเรื่องนี้กันใช
พี่อยู่มา 32 ปีแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่กันจนตาย
่ สำหรับคนที่มีคู่เขาจะอยู่จนตายครับส่วนคนที่อยู่คนเดียวเราเคยคุยกันจำได้ไหมอาจารย์ที่เราชวนพี่โจแอนมาเราต้องดูแลตัวเองเราต้องเตรียมเอาไว้อาจารย์ก็บอกหลาย
ใช่
แต่ว่าคนที่มีลูกมีหลานก็ไม่เห็นได้มีใครดูแลนะฮะ
ครั้งทีเดียว อ๋อดีค่ะ
ดิฉัน ก็ไม่เห็นว่าลูกหลานจะบอกว่าดูแลพ่อแม่ซะส่วนใหญ่
แต่พี่มั่นใจว่าพี่มีคนดูแลแน่เพราะพี่อยู่กันมาได้32
คืองี้
ปีพี่ต้องอยู่ได้จน
ค่ะ
ก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบจริงๆคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหลายคนก็โดนลูกทิ้งไปอยู่
ตาย
ใช่เป็นข่าวเยอะแยะเต็มไปหมด
ต่างๆเนาะมันเป็นเรื่องความหลากหลายในการใช้ชีวิต
อืม
คือจะไปมองว่า
แหละ
ใช่
เกย์เท่านั้นที่ถูกทิ้ง
สงสารเด็กๆเด็กๆไปเรื่อยๆ
ชายจริงหญิงแกก็ถูกทิ้ง
ก็
ใช่
และเกย์ที่ไม่ถูกทิ้งก็มี
รับข้อมูลเรื่อยๆครับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้อความต่อไปคุณผู้ชมเขาบอกว่าอะไรมาสิเป็นเรื่องปกติแล้วครับต้องยอมรับความจริงยังไงต่อครับ
ถูกต้อง
ตนเองต้องรู้ใจตนเองด้วย
อือหือ
นี่เขาสนับสนุนมา
ค่ะ
ใช่
ขอบพระคุณนะครับที่เห็นใจพวกเราและเข้าใจพวกเรา
เนี่ย19เนี่ยเขายังรู้ตัวเขาแล้วเลย
เนาะดิฉันรู้ตัวตั้งแต่อยู่ม.1
<laughs>
ข้อความต่อไปดีกว่าเชิญครับเขาบอกว่าเรื่องรักใคร่ love scene อาจารย์น่าจะทำไมแนะทุกเรื่องคนมีคำเตือนแบบเหล้าบุหรี่
อืม
ห่วงอนาคตเยาวชน
มันกวนในหนังมากกว่า มันจะกวนหนัง
อ่า
เพราะทุกวันนี้เนี่ยเวลาพี่ดูหนังที่หนังซีรีส์ที่เขาไปเซ็นเซอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็โมเสกตรงนั้นโมเสกตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีคำเตือนอ่ะสมมติว่าพระเอกกำลังเสียใจไปกินเหล้ามีคำเตือนขึ้นมาเหล้าจะไม่ต้องนะ
อ่าฮะ
มันกำลังทำหน้าที่ต่างกันนะครับคือคนที่มีหน้าที่รณรงค์ว่าเหล้าไม่ดีเนี่ยก็มีอยู่
อืม ครับ
แต่ก็ควรจะมีที่ที่รณรงค์ที่อื่น
อ่าฮะ
ไม่ใช่มารณรงค์ด้วยการขึ้นซุปเปอร์ขณะเรากำลังดูหนัง
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างหนังพี่ก๊อฟนี่เขามี
ไม่ใช่
rate ต้องดูแบบประชาชนไหม
ของก็เรทน 18บวกค่ะก็คือแนะนำสำหรับคนที่มีอายุ18
อ่าก็ต้อง
ปีขึ้นไป
อ่า
คือเราก็ทำตามกฎหมายปกตินะคะ
นะครับอ่ะ
เราไม่ได้ลักลอบฉายค่ะ
ไม่ได้ฉอชิงใช่ป่ะ
ไม่ฉอชิงค่ะไม่ฉอชิง
<laughs> ไม่ฉอชิงอยากให้ทำฉอชิงไหม
ไม่
ไม่นะครับโอเค
ลูกค้าน้อยค่ะลูกค้าน้อย
คำถามต่อไปจะเป็นให้ทั้งอาจารย์และพี่ก๊อฟตอบสลับกันเลยเนาะจะอยากฟัง
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ทั้งสองความเห็นเชิญครับ
ห่วงอนาคต
เขาบอกแฟนผมรักหมามากกว่าผมครับอาจารย์ว่าไงดี
เอาอย่างนี้ในโลกนี้นะ พวกที่เขาขี่บิ๊กไบค์เขารักบิ๊กไบค์มากกว่าเมียเขา
อ่า
คนที่มีรถ4-5 คัน
ครับ
เขารักรถทั้ง 4-5 คันนั้นมากกว่าเมียเขา
อืม
นะคะเมียบาดเจ็บเนี่ยยังไม่ห่วงใยเท่ารถ
เป็นรอยขุด
บุก ค่ะนะคะมันมีทั้งนั้นแหละค่ะ
นะฮะ พี่ก๊อฟว่าไงพี่ก๊อฟว่าไง
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติเพราะจริงๆแล้วอย่างเรารู้สึกว่า
เนาะ อ๋อ
เรารักการทำหนังมากถ้าเรามีแฟนที่ไม่เข้าใจเราก็รักหนังมากกว่าเออ
เออ ถ้าเกิดฉันอยากทำหนังแล้วเธอไม่ชอบฉันเธอก็ไปเลยฉันจะทำหนังต่อไป
ใช่อ่ะใช
มัน่เป็น passion ด้านอื่นของชีวิตอะเนาะมันคนละ
ใช่
เออ
ส่วนกัน
ค่ะเป็นเรื่องปกติ
อ่ะข้อความต่อไปเลยครับ เขาบอกว่า ไม่ทำบุญแต่ไม่ทำบาปกับอะไรคะกับไปทำบาปแล้วมาทำบุญคนไหนเรียกว่ากันคะอาจารย์
ใครทำบาปก็เลวทั้งนั้นไม่ว่าจะตอนไหนไม่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าตอนก่อนหรือตอนหลัง
แล้วก็รู้มาว่าบาปกับบุญเขาแยกส่วนกันเนาะ
ใช่ ไม่สามารถชดเชยกันได้
ดังนั้น อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วเริ่มจากพี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟให้ฝากหนังกับคุณผู้ชมสำคัญว่าไปดูที่ไหนดูยังไงเชิญพี่ก๊อฟครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องคืนนั้นเนี่ยก็เข้าแล้วนะเกือบทุกโรงภาพยนตร์ก็เขาเรียกว่าฝากให้เปิดใจนะคะเปิดใจให้กว้างแล้วก็ไปชมหนังเรื่องนี้เรารับรองว่าถึงแม้ว่าจะดูหน้าหนังเป็นหนังเกย์ชายรักชายแต่เนื้อหาของหนังนะเราพูดถึงความรักที่มันเป็นสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าถึงได้แน่นอนนะคะ
นั่นคือฝากจากพี่ก๊อฟนะครับเชิญน้องฟุกฝากครับเชิญครับ
ครับผมก็อยากจะฝากให้นะครับผมไปลองดูหนังภาพยนตร์เรื่องคืนนั้นด้วยนะครับอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะให้ข้อคิดในเรื่องของความรักด้วยครับผมอยากให้ไปติดตามกันเยอะๆครับ
สุดท้ายแวมไพร์หลองฮันค่ะเชิญค่ะ
ครับยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์คืนนั้นด้วยนะครับเพราะพี่ก๊อฟก็ได้ใช้สติปัญญาทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปในหนังหมดเลยนะครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้เปิดทัศนคติต่อโลกใบนี้ครับว่าโลกในยุคตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ชายหญิงแล้ว คือมันก็มีหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยครับก็ยังไงเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเขาก็มีหัวใจเหมือนเราอะไรเงี้ยครับยังไงก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการครับแน่นอนอาจารย์ต้องฝากหนึ่งเรื่องครับเชิญครับ
ก็ต้องบอกว่าณเวลานี้สังคมยอมรับความหลากหลายทางเพศ ทางด้านกฎหมายก็เปิดรับแล้ว ก็ขอให้ทางด้านสังคมนั้นเปิดรับด้วยเช่นกัน และในขณะนี้เนี่ยเราหนีคนกลุ่มนี้ไม่พ้นแล้วล่ะค่ะ ในชีวิตเราจะต้องเจอในรูปแบบต่างๆ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะปิดตัวเราเองไม่ให้เรียนรู้คนเหล่านี้ เปิดใจให้เข้าใจเถอะค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ
เอาละครับคืนนี้เวลาหมดแล้วจริงๆครับคุณผู้ชมครับดร.เสรีวงษ์มณฑาทีมนักแสดงคืนนั้นและผู้กำกับนะครับและก๊อฟปรณัฐพวกเราลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ